สบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC ฝั่งไทยฝั่งลาวอยู่ต่างประเทศ กราบสบายดีสวัสดีเนาะ มื้อนี้พบพ้อกันคือเก่าเด้อ ที่ช่องสาวแพนลูกสาวหล่า ภาพพื้นหลังกับดอกไม้งามๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สิมาเข้าครัวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินยามแลงเนาะ กะสิมาเฮ็ดเมนูข้าวผัดเนาะทุกคน เฮากะไปตลาดมากะไปซื้ออันพวกผักบั่วหัวหอม พวกผักสิมาเตรียมเฮ็ดข้าวผัดหั้นแหละเนาะ บ่ได้กินแต่เหิงแล้วข้าวผัดก็ได้ทุกคน เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิไปเฮ็ดเมนูข้าวผัดกันเลยเนาะ ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเด้อ ขั้นตอนเฮาสิไปเฮ็ดข้าวผัดก็สิมาเกือไก่ให้สาวพรก่อนเนาะ มาเกือไก่ให้เพิ่นก่อน ไก่ทั้งเบิดก็มีประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้อง เอาข้าวสารแล้วก็ป่นข้าวเปลือกเนาะ 4 โมงแล้วมันก็วนไก่ก็ได้ โตอยู่คอกก็มี โตอยู่กระสุมก็มี เพราะว่าย้านมันลงเข้านาเขาเนาะ คือบางโตมันไปลงเข้านา เขาเจ้าก็ขังใส่กระสุม ใส่อันคอกไว้ พอบ่เกือหลายเนาะ โตอยู่นอก เพราะว่ามันพอได้เก็บกินเศษอาหารอยู่ อันนี้เป็นโตไก่อยู่คอกเนาะทุกคน อยู่นี่มีสองโต ไก่ผู้กับไก่แม่ ไก่แจ้กับไก่ธรรมดาเนาะ กุ๊กกุ๊กกุ๊ก ไก่แม่ก็ฟักไข่ในนี่ ไข่ แล้วก็ขังกับไก่แจ้เนาะ มีอยู่ในกระสุมอีก กระสุมสิเป็นไก่อันกำลังใหญ่เนาะ ไก่กำลังใหญ่ เชื่อ เชื่อ โอเคเนาะทุกคน เดี๋ยวเฮาก็สิไปขึ้นเฮ็ดเมนูเฮาอยู่เทิงเฮือนกันเลยเนาะ มาวันนี้เฮาก็สิมาตำกระเทียมเนาะทุกคน เจ้าแพรวก็หาก็มาแต่นา แพรวมาเฮ็ดนะแม่ แพรว พริกน้ำปลา แพรว มาซอยหมากพริกกระเทียมนี่ มื้อนี้บ่ได้เกี่ยวข้าวบ่มื้อนี้
เอาน้อง
เก็บข้าวซื่อๆ เก็บข้าวขนข้าวแม่นบ่ บ่ได้มีไผเกี่ยวแม่นบ่
บ่
มื้ออื่นนี่เกี่ยวบ่
บ่
เป็นหยัง
มีเขาให้เกี่ยว
โอเค เกี่ยวหั้นแหละเว้าตรงๆ เกี่ยวหรือบ่เกี่ยว
เกี่ยวบ่จักบ่ฮู้
บอกนะแม่หมู่มึงค่ะ
นอนเบิดมื้อ
บอกอีอันบอกอีติ่ง บอกอันอีแพรวา
บ่คิงฮ้อนเขา
บอกอีเนตร หมู่มึงอีติ่งอีอันอีเนตรอีแพรวาถามเขาดูเขาว่างบ่เด็กน้อยสองคนอยู่นาเฮาอะ เขาว่างไปบ่คันไปก็ไปช่วยแหน่สิ มื้อนั้นเขาว่าเขาสิไปแต่ผิดพลาดหั้นเด้ผิดแผนนั่นเด้
เจ้าผิดพลาด
พ่อเราเป็นคนสั่ง
สั่งหลายคนแหละมาตัดออกคนเดียว ตัดออกหลายคน
คิงฮ้อน ฟ้าวกินแล้วก็ฟ้าวไปกินยาแล้วก็นอนพักผ่อนอย่านอนดึก
เขานอนอยู่เป็น
หัดนอนแต่เว็นแหน่
บางมื้อเขาก็หลับเอ๊ะแตนตอดมึงก็ได้
นอนดึกมึงค่ะเมื่อคืนนี้ก็ดึก ยาก็สิเบิดเอาซื่อๆยังบ่เซาอยู่
ตีสองมาแล้วเออ22 โมงแล้ว
มื้ออื่นไปนาอีกแล้วนี่เกี่ยวข้าวบอก เด้อหมู่มึง
เฮาบ่ได้เกี่ยวเฮาเอาน้องเอาอยู่ เบิ่งหน้าชีวิตข้อย
บอกหมู่มึงเด้อ ยันเขา ยังบ่ทันเกี่ยวให้เขาไปช่วย มาใกล้กูนะติดนะคะ ไปเอาเคียงมาหูมาซอยบักพริก
ย้านแต่จะติดไอบ่ซัก
ย้านหั้นแหละยังบ่อยากกินยาอยู่นี่ กิน
แค่นี้ล่ะ
ยาดีกระเพาะนี่ก็ทั่วเบิดร่างกายนี่บ่อยากกินยาดีหวัดอีกนะบัดนี้บ่อยากเป็นหยังนะ
อีเบว่าเป็นน้อยหนึ่งบ่เป็นหยังดอกเรา คันบ่น้อยหนึ่ง ถ้าบ่แม่นเฮาเขาบ่เข้าใจดอก
ตอนนี้เราก็ตำแล้วแล้วเนาะทุกคนเดี๋ยวเราก็สิมาผัดกันเลยเนาะ ผัดข้าวแล้วแล้วสิอัน หาเกลือปลาด้วยนี่
อันอะไรนะ นึ่งข้าวได้แล้วค่ะ
ยังนี่ยังบ่ได้นึ่ง
เท่าหนึ่งอีก
พ่อมึงยังบ่ได้มาอยู่เดี๋ยวนี้ค่ะ
บ่
ยังบ่ได้มาบ่
เออ
ตอนมึงออกมา
เออ
ตอนนี้เราก็สิมาผัดกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ผัดใส่ไข่4หน่วยแล้วก็ใส่ปลาหมึกหน่วยหนึ่งเนาะ แล้วก็หัวผักบั่วหัวแครอท แล้วก็ใบผักบั่วนี่สาวแพรวก็มาแต่นาบ่สบายอยู่ทุกคน
จักมื้อยังบ่เช้าจักเทื่อ
เป็นลายมือนี่ยังบ่เซาอยู่ไปหาหมอก็แล้วกินยาก็แล้ว
บ่ซัก
ยังบ่ดีคันซักหาดีไวเด้อซัก กินเอาซื่อๆมันบ่อยากแห้งมันต้องซัก
แต่หมอบ่ซัก
ใส่เส้นเลือดมันเซาไว ทำอิฐว่าสิใส่ไข่อัน 2หน่วยผัดว่าเห็ดมันตกหลุดมือว่าสิไว้ต้มกิน ว่าสิใส่แค่2หน่วย เห็ดลูกหลุดมือหมด4หน่วยเลยใส่เบิดซะโอ๊ย
สงสาร <laughs> มื้อน่ะกะมื้อแต่เราไปหาหมอหากะ
บ่เหลือให้ต้มเลยนะ
3 มื้อ 3 มื้อแล้วไปหาหมอ รวมแต่มื้อ 4-5 มื้อแล้วเอ้ยจักมื้อ
ผัดกระเทียมให้หอมก่อนเนาะ แล้วก็สิมาผัดไข่ บ่ได้เฮ็ดกินแต่เหิงแหละ บ่มีเงินซื้อมาเฮ็ด เงินกะเรทเงินลงเนาะทุกคน แฮงลงกว่าเก่าบัดนี้ค่ะ เรทเงินลงผัดราคาของบ่ลงเนาะ
แพงบ่ราคาของแพง
ราคาของยังแพงคือเก่า แฮงกระเต็กเข้าบัดนี้แฮงแย่
คืออะไร
จากที่ว่าแย่อยู่แล้วแฮงแย่
คนเขาจะหา
1,000 ได้ 650,000 เนาะ บางบ่อนก็ให้บ่ฮอดซ้ำ 650,000 กีบ แล้วผัดราคาของผัดว่ายังแพงอยู่คือเก่า แฮงเดือดร้อนค่ะ แต่ก่อน 7,000 1,000 เท่ากับ 700,000 กีบ เวลาเราไปซื้อของยังเดือดร้อนอยู่ได๋ แบบหิ้วของบ่หนักมือ คุมื้อนี้แฮงหนักลงไป ราคาของแพงส่ำเก่า แต่เรทเงินลงนี่แฮงซื้อของได้น้อย
นั่นน้ำตา
เจียวกระเทียมแล้วก็สิมาเจียวไข่เนาะทุกคน
แม่
เนี่ย
นั่นน้ำตา
มา มา สิหยิ่นให้นี่ หยิบไว้เด้อมีด สูบเอาแหน่กระเทียมในมีดนะ
ใส่มะนาวแล้ว
ใส่เปียงหนึ่งแล้วก็เอาแป้งนัวย้อยใส่
ใส่แล้ว ใส่เลย
อ้าวแป้งนัว เคียงแล้วไปไว้หม่องเก่า
ขาดความนัว
เคียงไว้หม่องเก่าอันน่ะ มีดหยิบไปเด้อ มีดเด้อ เด็กน้อยมาก็สิหลิ้น
2 ทุ่มพู้นเขาจะมา
สองหรือสามก็หยิบมาโลด เคียงไปไว้อยู่ปลายซาน อ้าว อ้าว เอาไปแช่ให้แหน่นี่ หวดถิ่มก่อนจึงแช่ แช่ในกระซามหั่น จุ่มลงหวดถิ่ม สิบถิ่มแช่ เมนูข้าวผัดนี่แหละ มื้อแลงนี่ก็ได้พี่น้องเอ้ย บ่ได้เฮ็ดเมนูอิหยังเพิ่มอีกดอก มีแต่ข้าวผัดนี่แหละ ข้าวผัดไข่ใส่ปลาหมึกหน่อยหนึ่งเนาะ ซื้อปลาหมึกครึ่งโล ปลาหมึกก็แพง มีแต่แนวแพงๆ เลือกเอาราคาถูกสุดได้ทุกคนเลยนะ ข้าวก็หากะสุกมาใหม่ๆ ข้าวหากะสุก เวลาไปผัดมันอยากแฉะเนาะ มันต้องปะให้มันเย็นๆ แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ให้มันเย็นๆ แข็งๆ เวลาผัดมันจึงมิดงาม เรียงกันงามเนาะ เป็นมิดไผมิดมัน ข้อยมักให้อันหัวแครอทกับหัวกระเทียมเปื่อยๆ เนาะ นุ่มๆ นิ่มๆ หน่อยหนึ่ง เฮาก็ต้องใส่ลงไปตอนนี้เลย นี่ทุกคน ใส่ลงไปเนาะ นี่ มีสีสันขึ้นมาหน่อยๆ หนึ่งนี่ ปลาหมึกก็น้อยเดียวทุกคน ข้าวผัดทะเลปลาหมึก แต่บ่มีกุ้งเนาะ ใครที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์เบิ่งโฆษณาใครที่บ่ทันได้กดติดตามก็กดติดตามมาให้แหน่เด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆคนเลย เบิ่งแล้วก็อย่าข้ามโฆษณาเด้อ ยังบ่ได้นึ่งข้าวเนาะ พู้นแหละบัดเฮ็ดข้าวผัดแล้วจั่งสินึ่งเนาะข้าวค่ะ ข้าวก็หากะสุกใหม่ๆมันก็อยากเป็นแฉะๆได้นี่ มาแต่ตลาดก็มาหุงไว้เนาะ แพรวแพรวเฮ็ดหยังอะนะ โอ้ย อดแนะน้ำเย็นน้ำยันหาขนมขนมค่ะ เป็นเท่าใดมื้อแล้วบ่สบายพี่น้องยังบ่เซาอยู่ โพดโพ คนบ่ค่อยได้เป็นพอได้เป็นแล้วมันหนัก โอ้สีสันน่ากินแฮงทุกคน นี่เนาะ เดี๋ยวเราสิใส่ข้าวลงไปเพิ่มก่อน อันนี้ค่ะใส่ลงไปแล้วน้อยเดียวนะ โอ้ยข้าวยังอยากแฉะได้นี่ทุกคนเอ้ย ข้าวเราก็สุกมาใหม่ๆ อันนี้เราบ่ทันได้ปรุงหยังเนาะ เฮ็ดหลายๆเติบเผื่อเด็กน้อยเด็กเล็ก มาแต่นา เผื่อหลาน จงไว้มันก็บ่ได้มีแนวกินกับดอกข้าวหุงก็ได้ เสียงเคาะกระทะ ดังไปฮอดสามบ้าน ปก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  ไข่สี่หน่วย โอ้ย ว่าสิใส่สองหน่วย คันว่าเฮ็ดหลุดมือตกแตกเบิดสี่หน่วย ใส่เบิดสี่ซะ เฮ็ดเบิดโลดเนาะทุกคน เทลงไปให้เบิดเลยข้าวนี่ ข้าวที่หุงมานี่จงไว้กะ บ่มีแนวกินกับ เพราะว่าเราเอาข้าวผัดเป็นเมนูหลักอาหารแลงมื้อนี้ ฝากเบิ่งโฆษณาให้แหน่เด้อ FC ไผที่บ่ทันได้ติดตามก็กดติดตามไว้ให้แหน่ กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะ กดซับสไครบ์เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่สาวแพนลงเด้อ เบิ่งโฆษณาให้นำเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ เพื่อมีรายได้เติมเน็ตเติมหยับ เวลาลงคลิปเนาะทุกคน เน็ตก็ช้าๆเนาะ ลงนี่เกิน 2-3 ชั่วโมงเพื่อสิลงได้ ลำบากอีหลีทุกคนเลย เน็ตช้า คันว่าไปลงอยู่ข้างนอก บ่อนมันใกล้หลักสัญญาณน่ะมันก็ไคแน่ ถ้าแม่นปะให้ข้าวเย็นจึงมาเฮ็ดนี่แฮ่งสิคักเนาะ สิคักกว่านี้ อันนี้ก็บ่อยากคักปานใด ข้าวมันอยากแฉะ เดี๋ยวเฮาสิมาปรุงด้วยรสดีเลยเนาะ คนอร์รสดี ใส่ชูรสนำก่อนหน่อยหนึ่ง ใส่น้ำตาลหน่อยหนึ่ง ใส่แม็กกี้เนาะทุกคน ขาดบ่ได้คือแม็กกี้ อื้อหือ หอม ข้าวเหนียวติดบ่วงคักอีหลี มาซีมนะแม่แพรว ซีมเบิ่งดูนี่ แซ่บบ่ ซีม ซีม ใส่แม็กกี้เพิ่ม มันบ่อยากกลมกล่อมปานใด มาเด้อพี่น้องกินข้าวผัดเนาะ มาเด้อ มาเด้อ เดี๋ยวว่าบ่เอิ้นเด้อ แล้ว แล้วเด้อ เนาะ โรยท้ายด้วยผักบั่ว ข้าวผัดเฮาก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะทุกคน ข้าวมันฮ้อนมันเลยอยากเหนียวๆเนาะ โต ข้าวหุงหม้อหนึ่งพอดีเบิดเลย มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง กินข้าวผัดนำกันเนาะ สิมากินกับพริกน้ำปลาเด้อทุกคน นี่ เอาละเนาะ คลิปนี้ก็บ่ได้กินให้เบิ่งเด้อ คลิปหน้าพบพ้อกันใหม่ทุกคน คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเนาะ กราบสบายดีสวัสดีเด้อ บ๊ายบาย